สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ วันนี้ก็ดีอีกแล้วเนาะเป็นวันที่ดีนะครับ ที่สามารถมีจุดเทรดได้เลยเนาะ นะครับ หลังจากสังเกตเนาะเวลาเราดูเนี่ยบางเนี่ย ช่วงเนี้ย ไม่มีจุดเทรดเลยใช่ไหมครับเออแล้วก็เนี่ยมันมีเมื่อวานเนาะที่เราได้ไม้กันไปใช่ไหมครับ เราได้ไม้กันไปเนาะแล้วก็อันนี้ผมถือมาผมปิดตรงนี้นะ ผมปิดที่ สี่พันหกร้อย จุดตรงนี้นะครับ ผมปิดเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะครับ สี่พันหกร้อย จุดนะครับ เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็จะมีจุดเข้าที่น่าสนใจให้เราอีกนะครับ วันนี้ก็มีจุดเข้าที่น่าสนใจเนาะจะเป็น เอ่อ โซนราคาตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลบ สองเก้าเจ็ดสองเนาะหน้าหน้าบายนะสองเก้าเจ็ดสองนะครับ สองเก้าเจ็ดสองน่าสนใจ นะครับ เพราะมันไม่มีโซนอื่นแล้วนะครับมันมีอีกทีก็โซนข้างล่างนี้เลยซึ่งไกลมากนะครับ ก็แปะโป้งไว้นะสองเก้าเจ็ดสองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูภาพใหญ่กันนะครับ ภาพใหญ่ เอ่อจุดตรงนี้นะครับที่มองก็คืออย่างที่บอกเนาะว่าเรามองว่าเป็นคลื่นสามถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม รูปนี้ recap เมื่อวานเรามองว่าไงครับ มองหนึ่ง สอง สามนี่แหละแต่ worst case scenario ที่เลวร้ายที่สุดก็คือเป็น A B C แบบนี้ A B C จำได้ไหมนะครับได้แหละเนาะ เมื่อวานที่มองกันนะครับ ซึ่งจุดที่เราไว้ตัดสินเมื่อวานก็คือไม้ไม้บายของเราใช่ไหมครับไม้นี้เนี่ย เนี่ยไม้นี้ ถ้าไม้บายตรงนี้ของเรา เอส แอล ก็จะลงเป็น เอ บี ซี ก็คือจะเซลลงลากยาวถึงพื้นพระสุธาเลย นะแต่ว่า ถ้าไม่ เอส แอล ล่ะก็จะขึ้นเป็นคลื่นสาม เข้าใจหรือยังทำไมผมถือ run trend ได้ อ่าเข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถือหลายคนโอ้ยชนแนวต้านหรือเปล่าก็เราใช้ Elliott Wave ไงครับ เราใช้ Elliott Wave ไงในการถือ run trend get ไหมครับ ไอเนี้ยข้อดีของการที่เรารู้ Elliott Wave นะครับมันทำให้เรา มันทำให้เราคาดคะเนได้นะครับทำให้เราคาดคะเนได้ว่า อ๋อ จุดที่เราอยู่เนี่ยถ้าเป็นคลื่นสามเนี่ย วิ่งไกลเลย วิ่งแรงเลยอ่ะโอเคไหม นี่คือข้อดีของ Elliott Wave นะครับอ่าไม่ใช่เราไม่ได้เรียนรู้ Elliott Wave เพื่อมาเก็บสั้น สองร้อยถึงสามร้อย จุดแต่เราเรียนรู้เพื่อเอามา run trend ใน pattern นี้ นะครับ เนาะแต่คลื่นสองเนี่ยมันยังไม่ได้ตรงทฤษฎีนะ จริงๆจุด จุดที่เรารอรับอ่ะจริงๆในจุดนี้ นะครับ สองแปดเจ็ดสามนะไอ้สองแปดเจ็ดสามเนี่ยถ้าลงมาถึงเนี่ยก็จะเป็นจุดคลื่นสองเป๊ะๆตามทฤษฎีเลยแล้วเราก็ถือจากตรงเนี้ย <laughs> หมื่นจุดมีถึงนะครับ แต่ว่าเสียดายเนาะเออเขาไม่ลงมาถึงให้นะครับ เออเขาลงมาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราพิสูจน์กันดูก็เป็นฟิโบที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์คลื่นสองนะ เออคลื่นสองมัน ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ว่าตามสถิติที่ผมเก็บมาก็จะเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด มากกว่า นะครับ ตรงนี้เป็น เอ บี ซี เนาะ นะครับ Demand Supply จบไปแล้วนะ เอ บี ซี เห็นไหมครับ เออลองวัดดู เอ บี ซี นะเป็น flat นะ ไม่ flat ด้วย อันเนี้ยเป็น flat ใน สูตรลับจับปลายไส้ แต่ถ้าเกิดในทฤษฎีจริงๆอ่ะ มันจะมีแฟลต เขาเรียกแฟลตแบบเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง อันนี้เป็นแฟลตตาม อันเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ขึ้น C อันนี้เขาเรียกว่าแฟลตตามเขาเรียกว่าอะไร Original Elliott Wave ก็คือ B flat เขาเรียก normal flat แบบนี้นะ เผื่อใครอยู่ในคอร์สฟรีที่ผมแจกนะ เนี่ยเนี่ยไปไปลองดูดูตรงนี้ ไอเนี้ยคอร์สฟรีที่ผมแจก ของแถมเนี่ยนะไปดูในคอร์ส Elliott Wave ตรงนี้ คอร์ส หกหมื่นเก้าพัน นะผมแจกฟรีเลยนะคอร์ส Elliott Wave ไอ้นี่คือ Original Elliott Wave แจกฟรีนะไอคอร์สนี้หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะเออใครอยู่ในคอร์สนี้ก็ลองไปเรียนดูนะครับ อ่าเราได้ฟรีจากไหนเนาะอ๋อคนที่สมัครกดสูตรติดหยิบเงินล้านครับ กดสูตรติดหยิบเงินล้านจะเน้น Demand Supply หาจุดที่คมเนาะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย เนาะ นะครับแล้วก็จะมีของแถมเป็น Original Elliott Wave ไปให้ นะครับ ก็ถ้าเกิดเราทวนเข้มตรง Original Elliott Wave เนาะแล้วก็บวกกับโซน Demand Supply ในกฎสูตรติดหยิบเงินล้านเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้เป๊ะเลย เพราะตรงนี้เป็น Demand สี่ชั่วโมงที่กว้างมากถูกไหมครับ ตรงนี้ Demand สี่ชั่วโมงเนี่ยกี่จุดคุณคิดดูดิ สองแปดเจ็ดแปดถึงสองแปดเก้าศูนย์โอ้โหสมมุติเราวาง ที พี เอส แอล นะ จุดนี้ตามสูตร Demand เลยนะครับขอบบนเนาะ เราสอนไปแล้วนะไปทวนดูนะคอร์สฟรีนะ แล้วก็ลบลบจากขอบล่างสามร้อยจุดถูกไหมครับ เอส แอล เราเจ็ดสิบห้าแสดงว่าตรงนี้ เอส แอล เรา หนึ่งพันห้าร้อย จุด นะ ที พี หนึ่งพันห้าร้อย นะกว้างจัดนะฮะกว้างจัดจัดนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีความรู้ของตัว Original Elliott Wave นะครับ Original Elliott Wave คือตรงนี้ ไอ้คอร์สฟรีเนี่ยนะหกหมื่นไอ้นี่ผมไม่ขายนะผมแจกอย่างเดียวนะไอ้คอร์สตรงเนี้ยไอ้สี่คอร์สเนี่ยผมแจกนะผมไม่ขายแล้วนะครับ ไม่ไม่มีเปิดขายแล้วนะไอ้ที่เปิดขายก็จะมีแค่กดสูตรติดหยิบเงินล้าน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วก็อื่นๆก็เป็นคอร์สฟรีเนาะที่ทำตามเงื่อนไขก็คือเข้าเรียน ได้นะครับอันนี้คอร์สฟรีจริงๆมีหกคอร์สนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้เพิ่มให้มีหกคอร์สแล้วอันนี้คอร์สฟรีที่ทำแจก นะครับ โอเค เอ่อ ตรงเนี้ยเราเห็นกว้างใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรารู้ original Elliott Wave เราจะได้อะไร อ่ะ ถ้าเรารู้ original Elliott Wave นะครับ ตัว original Elliott Wave เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เราจะนับคลื่นได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ของ original Elliott Wave นะทุกคน อันนี้ตลาดมันเฉลยมาละนะครับ เราก็นับง่ายเลยทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของ wave หนึ่งนะครับ หนึ่งใหญ่นะครับ ผมปิดเส้นตรงนี้นิดนึงเนาะ โอเค หนึ่งใหญ่สีดำนะ เป็นสีดำแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น A B C ของสองนะครับ แล้วใน pattern หน้างานเนี่ย เราเอาสันนิษฐานว่า อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็น A B C ใช่ไหม เออ เป็นไปได้ ถ้ามันลงเนาะ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นเราก็ไม่ได้เทรด ทีนี้เราก็มาดูว่า A B C เนี่ย มัน retest แบบไหนถูกไหมครับ อ่ะ ทวนนะ เผื่อใครเรียน Original Elliott Wave ในคอร์สฟรีตรงนั้นมาเนาะ B เนี่ย สังเกตการวัดการ retest นะครับ มันจะอยู่บริเวณเห็นไหม เหนือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง หนึ่งร้อย อ่ะ ตรงเนี้ย ไอเกณฑ์เนี้ยครับ ยืนเหนือ หกสิบจุดแปด ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเข้าเกณฑ์ที่ชื่อว่า normal flat นะครับ มันชื่อเกณฑ์ normal flat นะ ซึ่ง normal flat เนี่ย เงื่อนไขของเขานะครับ normal flat เนาะ นะครับ สามารถลงมี new low ได้นะครับ เอ่อ มันสามารถลงมี new low ได้นะ หรือจะไม่ได้มี new low ก็ได้ หมายความว่าไง C ตรงเนี้ยลงแค่นี้ก็ได้ หรือลงถึงตรงนี้ก็ได้ หรือลงถึงตรงนี้ก็ได้ อ่ะเห็นไหม เวลาเราเรียน Elliott Wave Original เนี่ย โอ้โห มัน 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 มันได้ ตรงนี้ก็ได้ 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 มันจะไปตรงไหนวะ เออ ไอเนี้ย Original Elliott Wave นะฮะ มันจะแบบ เฮ้ ตกลงมันจะไปตรงไหนนะ ทีนี้ข้อดีของเราคืออะไรครับ อย่างที่บอกที่ผมแถม Original Elliott Wave ให้ เพราะว่าเราใช้คู่กับกฎสูตรติดยิมเงินล้าน ก็คือ Demand Supply อ๋อ เดี๋ยวปีนี้ราคาขึ้นนะ ผมบอกก่อนนะ ราคาขึ้นนะ ไม่ใช่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วนะ เดี๋ยวขึ้นนะ เออ ใครอยากสมัครก็รีบสมัครแล้วกันนะครับ เออ พอเราใช้ Elliott Wave แล้วเราใช้คู่กับ Demand Supply อ่ะ หรือว่า Cost anyway นะ เราก็คาดคะเนได้ว่า อ่า อาจจะลงมาแถวโซน demand นี้มั้ง อ่า เห็นภาพปะ แต่ว่าไอ้ ไอ้เดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อน อ่ะ C มันจะลงประมาณนี้ มันวัดได้สองแบบนะ นี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง off B อ่า หรือ ตรงนี้ ร้อย ยี่สิบเจ็ดจุดสอง off A นะฮะมันมันลงได้สองแบบเลย นะครับเนี่ยลงได้ก็คือเอาง่ายๆก็จะเป็นสองเส้นเนี้ยเส้นหนึ่งแล้วก็เส้นสองตรงนี้ เออแถวแถวนี้แหละเออถ้าเกิดมันมี new low เนาะ นะครับแต่เรารู้ไหมล่ะว่ามีไม่มีไม่รู้นะไม่รู้ดูหน้างานเลยนะครับแต่ว่าโซนที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ไงทุกคนที่เป็น demand สี่ชั่วโมง จำได้ไหมเพิ่งติวกันไปเจ็ดวันปั้นนักเทรดทองอ่ะ สี่ชั่วโมงถูกไหม หมายความว่า โซนเข้าของเราเฮ้ยก็ขยับมาตรงนี้ไง เออสองแปดแปดห้า เอส แอล เราพันจุด พันจุดอ่ะได้อยู่เพราะเราเล่น Elliott Wave แต่ว่าเงื่อนไขก็คือถ้าเรา เอส แอล พันจุดแบบเนี้ย ถ้ามันลงมาจริงๆอ่ะแล้วมันเป็นพวกแฟลตนะครับ ขึ้นจุดจุดขึ้นครับขั้นต่ำเนี่ยเขาจะวัดอย่างนี้ จุดขึ้นขั้นต่ำนะคือบริเวณ high เดิม ก็คือจุดขึ้นขั้นต่ำเนาะคือยอดขึ้น B อ่ะหมายความว่าจุดเนี้ยลงมาใช่ไหมครับ test ที พี ขั้นต่ำก็คือ สี่พัน จุด อ่ะกลมๆ ก็หนึ่งต่อสี่อ่ะก็คุ้มคุ้มที่จะเสี่ยงเนาะถูกไหมสมมุติตรงนี้เราเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราไม่ค่อยแม่นนะลอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ test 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 ก็ตรงนี้เราบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เลย นะครับดูตอนตลาดเฉลยปั๊บเห็นไหมครับโอ้ลงมาสองเส้นเลย นะครับเป๊ะไหม แปดห้าแปดศูนย์เนี่ย เป๊ะไหม ไอ้นี่วัดให้ดูกันเมื่อกี้เลยนะถูกไหมวัดแบบ กลางให้ดูเลยถูกไหมอ่ะกลางอีกรอบกลางให้ดูอีกรอบ Fibo เห็นไหมครับนี่ off B นะ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดเห็นไหมแปดศูนย์พฤติกรรมทองด้วย อ่ะแล้วถ้า off A ล่ะ นะครับ off A ก็คือหนึ่ง สอง สามเห็นไหม แปดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง แปดห้า เห็นไหมครับ เป๊ะไหม อ่ะเป๊ะแล้วจุด ที พี เราก็นู่นข้างบนนู่น นู่นเห็นไหมครับเรียบร้อย สี่พัน จุด เอออันนี้คือข้อดีนะถ้าเกิดใคร เรียนตัว original มานะครับก็จะได้เทรดไปแบบนี้ นั่นเองนะครับ เนาะทวนให้เนาะเผื่อใครเรียน original มานะแล้วเออผมไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยได้ติวหรอกแต่ว่า มันเห็นพอดีนะครับมันเป็นจังหวะเหมาะที่ราคามันเคลื่อนที่พอดีเนาะเราก็เลย อ่ามามาเฉลยให้ในวิเคราะห์ทองรายวันแล้วกันเนาะใครเข้าใจก็กำไรไปเลยนะ เอออย่างที่บอกครับไอการเข้าเวฟสองตรงเนี้ยโอ้นานๆทีมันเกิดนะ เพราะว่ามันจะเกิดนานๆทีเกิดคือตรงนี้หนึ่งรอบเหมือนตรงนี้หนึ่งรอบ เกิดแค่สองรอบไอเนี้ยสามรอบ คือตั้งแต่ December ปีที่แล้วอะครับจนถึงตอนเนี้ยเดือนสามเนี่ย และเวลาประมาณสามเดือนเนาะเกิดสามรอบ นะครับในการเข้าเวฟสองที่จะ run trend ไปหลักหมื่นจุด นะครับเกิดแค่สามรอบเองนะ นะครับไม่ได้เกิดบ่อยไม่ได้เกิดบ่อยนะครับแล้วโชคดีนะครับเออเกิดพอดี เนาะ นะครับ แล้วเออตลาดเฉลยโอ้โอเคนะเป๊ะเลยนะครับ เออเนาะ ก็ถือว่าเป็น case study ไปเนาะทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มองเออตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สามเนาะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเดี๋ยวย่อสี่ตรงนี้ได้อีกนะครับย่อย่ออย่างนี้เห็นไหมจุดที่เรารอเทรดกันก็จะเป็น wave สี่ขึ้นสี่เนาะ เอ่อเจ็ดสามนะฮะเจ็ดสามไหมที่เรารอกันเออเจ็ดสอง เจ็ดสามแถวๆนี้นะครับ อันนี้ผมตี Fibo time frame เล็กนะมันตีได้หลายอันนะ ก็จะรอ wave สี่ตรงนี้นะเป็นสี่ย่อยนะครับ เล็กๆของเขาไป นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น ขึ้นย่อยขึ้นย่อยนะขึ้นย่อย ย่อยอาหารนะครับ หิวเลยเนี่ยขึ้นย่อยอาหารนะครับเนี่ยเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเล็กๆของเขาไปเนาะเพื่อขึ้นสามใหญ่ตรงนี้ ขึ้นสามก็คือไปที่เท่าไหร่ครับ ขึ้นสามเป้านะเออเนี่ยสอนหมดแล้วว่าจำจำเอานะทุกคนวิเคราะห์ทองรายวันแต่ว่าคือวิเคราะห์ทองรายวันผมก็พยายามใส่ความรู้ที่เป็น original Elliott Wave หรือไม่ก็ Elliott Wave ให้เนาะ นะครับ คือ demand supply ผมสอนสอนจนไม่รู้สอนไงแล้วถูกไหมเออคือคุณก็ได้เรียนกันอ่ะเหมือนในเนี้ยคอร์สล่าสุดเนี่ยอะไรนะ คอร์สล่าสุด เจ็ดวันปั้นนักเทรดทองตรงเนี้ยก็ขยี้ demand supply ไปเลยเนาะวาง ที พี เอส แอล ไงให้เป๊ะทุกจุด เออนี่คอร์สฟรีที่แจกใช่ไหมเราก็วางกันไปว่า เอ้ย ที พี เอส แอล วางไงให้เป๊ะให้ปังให้แบบอุ้ยคมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็ ไปเรียบร้อยนะครับอ่าเราก็หาโซนตีโซนแล้วก็วัดจุดย่อขึ้นสี่นะก็ เสร็จทุกอย่างก็จะได้เป็นโซนประมาณนี้นะครับเราก็หา demand zone ถูกไหมอย่ายาวน้อยแท่งไส้น้อยถอยหลังกลับไปหนึ่งแท่งก็ได้โซน นะครับแล้วก็วัด Fibo ดูซิจุดย่อจะประมาณไหนนะเนี่ยสามแปดจุดสองห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้มีพฤติกรรมทองด้วยไหมอ่ามีพฤติกรรมทองด้วยเห็นไหมครับอ่ามีพฤติกรรมทองด้วยแล้วก็ถ้าเกิดมีพฤติกรรมทองอะไรอีกอันนึงอ่าอีกอันนึงพฤติกรรมทองสมมุติมีย่ำไฮนี่โอ้โหสวยเลยถูกไหมครับเออ เห็นไหมได้ไหมแล้วเกิดตรงนี้ลงมาอ่ามี confirm อ่ะกดสุดติดหยิบเงินล้านเนาะก็จะมีสอน confirm เนาะ เนี่ยมันก็สุดติดหยิบเงินล้านเนี่ยเนี่ยเข้า <laughs> เข้ากันตรงนี้เลยเลย อันนี้ราคาที่เข้ากันนะทุกคน เนี่ยเข้ากันตรงนี้หนึ่ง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  ตรงนี้อีกหนึ่งสามสามไม่เข้ากันหลายไม้มากนะ เออวันนี้ confirm นะครับก็โชคดีไปนะโอเคนะไม่ใช่โชคดีหรอกสถิติสถิติ นะครับ สถิติล้วนๆนะครับโอเคประมาณนี้ครับวิเคราะห์ทองเนาะก็อยากฝากไว้ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้กำไรนะครับ เคล็ดลับเดียวที่ผมบอกคุณได้คือคุณต้องรักการเรียนรู้นะ ผมสอนทุกอย่างที่จะทำกำไรไว้แล้ว หรือไม่ก็คอร์สเนี่ยคอร์สฟรีง่ายๆเลยนะเปิดพอร์ตสามร้อยเหรียญ เจ็ดวันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเปิดเงื่อนไขดู เปิดพอร์ตยอดฝากสามร้อยเหรียญได้เจ็ดวันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ แค่ไอ้เจ็ดวันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เปลี่ยนชีวิตนักเทรดของคุณแล้ว ขั้นต่ำเลยสามร้อยเหรียญ แนะนำนะครับ เนาะคุณไป take ข้างนอกเชื่อดิผมการันตีไม่เท่าผมสอนฟรีในคอร์สนี้ นะผมสอนดีมากนะ ดีมากละเอียดมากเข้าใจสุดๆใช้ได้จริงสุดๆนะครับอยากให้รวยๆกันไง นะครับเนาะอยากให้รวยๆกันนะขยันเรียนนะครับจะได้รวยนะ แล้วเทคนิคอ่ะเอาสักเทคนิคเดียวพอไม่ต้องเทคนิคเยอะ นะครับถ้ามีหลายเทคนิคบางทีมึนนะครับอ่ะเหมือน key หลักของผม demand supply หนึ่งเทคนิค เทคนิคอันที่สอง คือ Elliott Wave ก็คือ Fibo อ่ะ Fibo กับ Elliott Wave มันอันเดียวกันนะมันผสมกันอยู่แล้วนะมันควบแน่นกันไปแล้วนะครับสำหรับผมนะ เออผมทำใช้แค่สองอัน ก่อนเจอ demand supply ผมใช้แค่ทำไมเป็นนิ้วกลางมา <laughs> เออก่อนก่อนใช้ demand supply ผมผมยืนพื้นโดย Elliott Wave มาก่อนมานานมากเลยเป็นวิชาแรกๆที่ผมเริ่ม นะครับ <coughs> Elliott Wave ผมเป็นคนที่เริ่มจาก Elliott Wave เลย นะครับ Elliott Wave เริ่มมานานแล้วแล้วก็พอมาเจอ Demand Supply ผมก็ยืนพื้นด้วย Demand Supply แล้วต่อด้วย Elliott Wave นะครับ Elliott Wave ก็คือตัว Fibo เนี่ยนะครับแต่สังเกตดูนะหลักๆเนี่ยผมก็สอนวนอยู่สอง สองเทคนิคนี้เลยนะใครอยู่ในหลายๆคอร์สเนี่ย ถูกไหมสองเทคนิคนี้ผมสอนวนไปวนไปก็แท่งเทียนด้วยนิดหน่อยนะแต่ว่าสองเทคนิคนี้จะยืนพื้นเลย ผมใช้สองเทคนิคนี้ เงินล้านสบายมากเลยนะ สองเทคนิคนี้เอาให้แม่นเอาให้คมครับ เอาให้แม่นเอาให้คมนะ เทรดสั้นก็เทรดได้ทั้งวันสองเทคนิคนี้ โอเคไหมครับดูหนึ่งนาทีเลยอ๋ออยากเฟี้ยวเนี่ยห้านาทีก็มี เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเทรดแต่ก่อนผมเทรด เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เทรดแล้วนะ นะครับพอร์ตโตแล้วมันขี้เกียจ <laughs> พอพอร์ตโตมันขี้เกียจเทรดนะฮะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมห้านาทีก็เจอโซน เดี๋ยว demand zone เนี่ยห้านาที เทรดได้ไหม เทรดได้ เออ สิบห้านาทีเจอไหม สิบห้านาทีวันนี้มีปะอันนี้โซนเดียวนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยสิบห้านาที สิบห้านาที เออเทรดได้ไหม อ่ะก็น่าสนใจ ถูกไหมครับ โอเคประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ